สวัสดีค่ะ สาวเรนูจ้า สะใภ้สวีเดนสไตล์สาวเรนู วันนี้ก็ วันหยุดค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อค่ะ วันนี้สาวเรนูก็ วันนี้อากาศดี เดี๋ยวมาดูผักสาวเรนูเอ่อเพาะไว้เด้อจ้านี่ วันนี้จีให้เพื่อนๆดูเอ่อผัก ว่าสาวเรนูเพาะไปถึงไหนแล้ว ดูถั่ว <laughs> อันนี้มะเขือ อันนี้พริก นี่ก็มะเขือ เอ้ยอันอันนี้ก็ถั่วค่ะ ถั่ว ถั่วสามสี อันนี้ฟักทองเอ่อเอ่อมะเขือ เอ่อ มะเขือ มะเขือบ้านเองค่ะ นี่เขาแตกแหละ เป็นมะเขือป้อจ้ะ อันนี้ก็แตงกวาดู เอ้ย อันนี้ก็แตงกวา นี่ก็ถั่ว อันนี้เด้อค่ะนี่ สาวนุก็เพาะไว้ วันนี้อากาศดีค่ะ สี่ห้าองศา อันนี้ก็มะเขือ มะเขือเขากำลัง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 แตก สาวนุก็ไม่มีพื้นที่ค่ะ ก็มา <laughs> มาเพาะริมหน้าต่าง มีมีอีกชุดหนึ่งค่ะ อยู่ห้องลูกชายตรงหน้าต่าง เพราะว่าสาวนูไม่มี ไม่มีที่ห้องเพาะเหมือนคนอื่นเขาอะจ้ะ ก็ ทำตามที่เรามีเนาะทำ เนี่ยค่ะ โอ้ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนอกบ้านเด้อจ้าวันนี้ วันนี้อากาศดี ร้อน เอ้ยไม่ใช่หนาว แดดหนาวเด้อค่ะ วันนี้ วันนี้แดดแดด แต่ว่าก็ถือว่าดีอะค่ะ ลมมีลมหน่อยนึงแต่ว่าสามสี่องศา แต่ว่าก็ ก็โอเคค่ะ แล้วนุกก็ใส่ <laughs> เสียชุดเต็มเต็มยศ นี่ค่ะ มาดูโรงพักสาวไดนู สาวนูก็เพาะ อันนี้พ่อพวกคะน้ากวางตุ้งไว้ค่ะ นี่ ไปดูว่าจิบโอ้ย เริ่มแตกเด้อเด้อค่ะเนี่ย นี่ นี่ นี่สาวไดนูเพาะไว้ค่ะ เพราะว่าเพาะเสร็จเราก็จีไป ไปแต้มข้างนอก อันนี้ก็ อันนี้ก็ผักชี ผักชีลาว ผักชีไทยค่ะ อันนี้ก็ตังอู โอ้ตังอูสายนูคือไม่เห็นงอกเนาะนี่เนาะ สงสัยต้องเพาะอีกรอบนึงมั้งค่ะนี่ ตังอู นี่ค่ะ ก็บ้านน้อย บ้านพักสายนูหลายปีแล้วค่ะนี่ พังหมดละ อันนี้ก็ โอ้ดู ปูปูผ่าไว้ค่ะ แต่กวักแมว แมวสาวไดนู เนาะ นะคะ ให้มาดู ว่าแตกหรือยัง แตกหรือยังฉัน จะแตกหรือยัง อันนี้ผักชีไทยกับผักชีลาวค่ะดู มาดูที่เป็นไงปีนี้ทำไมร้อน ไอ้ตรงนี้สาวนูก็จี แล้วก็เพาะค่ะตอนนี้มักมักดินไม่อยู่ก็ขี้มา สาวนูก็จะเอามาแต้มเดี๋ยวรอ รอนี่หน่อยจ้ะรอ รอให้แดดประมาณสิบองศาก่อนค่ะค่อยเอา ไอ้นี่เขานี่ค่ะ นี่ก็ดอกไม้ดีค่ะมาชม มาชมนี่เนาะ ดูดอกไม้สาวเรนูอ๋อ อันนี้ เพื่อน เมื่อวานนี้แต่งกิ่งองุ่นค่ะแต่งกิ่งองุ่น แต่งกิ่งองุ่น ก็จะได้ลูกใหญ่ๆเนี่ยโอ้ ดอกไม้ก็ ดอกไม้กำลัง เด้อดอกไม้สาวเรนู โอ้ดู ดูกุหลาบค่ะถึงเวลาเขาแหละ <laughs> ถั่วสาวเรนูเพาะ อย่าเพิ่งโตเร็วเด้อ <laughs> ยังพื้นที่มันยังหนาวอยู่ นี่ดอกไม้ค่ะดอกไม้สาวเรนูก็ โอ้อันนี้ก็ ตัวเอ เรียกอะไร อะไรนะคะเนี่ย อิลาธานี อิลาธานี วันหยุดก็เงี้ยค่ะสาวนูก็อยู่ข้างนอกบ้านทำสวน เล็กๆน้อยๆปล่อยแมวอันนี้ก็สวนดอกไม้สาวนูอีกเด้อค่ะนี่ เห็นไหมคะเนี่ย กำลังแตก อันนี้ก็ นะคะสาวนูก็ปูปูฟางไว้ก่อนสตรอเบอรี่ ช่วงนี้ก็ดูบรรยากาศไปก่อนเด้อค่ะ อากาศเย็นๆสวีเดน คลิปกินพักไว้ก่อน <laughs> โอ้ ตรงนี้ยังสวยสวยเด้อค่ะตรงนี้เด้อเป็นเป็นมุมสาวเรนูที่แบบ เวลาลูกค้ามาซื้อผลไม้อะค่ะเขาชอบมากมุมนี้อะค่ะสาวนูก็มีดอกไม้เต็ม เต็ม แตกแตกยอดแล้วค่ะเนี่ย เขาเป็นธรรมชาติของเขาเนาะ สาวนูก็ พื้นที่นี้น้อยเป็นสาวนูก็ ทักได้ นี่ก็จิว่าจิปลูกถั่วเด้อค่ะนี่ ว่าจิลงถั่ว สาวเรนูว่าจิลงถั่วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รอให้เขานี่ก่อน นี่ก็สตรอเบอรี่ นี่ค่ะโอ้บรรยากาศวันนี้ สดชื่น หลังบ้านสาวเรนูก็ปลูกแตงกวาปลูกอะไร เยอะแยะค่ะหลังบ้าน <laughs> ได้ได้อากาศ ลูกสาว ลูกสาว ฮัลโหล แมว ปล่อยเขา ตอนนี้ก็ขังเขาอยู่บริเวณบ้านก่อนค่ะเพราะว่า เขายังไม่ได้ทำหมัน ใครเขาออก โอ้เดี๋ยว ลมลมค่ะลมนี่อ้าวเดี๋ยวสาวเรนูก็จีไป เดี๋ยวสาวเรนูจีเอาเอเดี๋ยวไปพรวนดินสักหน่อยเด้อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมา เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกสักรอบค่ะสาวเรนูเตรียมพื้นที่ก่อน เดี๋ยวทำงานเราเดี๋ยวจะไม่มีเวลาค่ะ เดี๋ยวทำงานเราจะไม่มีเวลาเดี๋ยวสาวเรนูไป ทำนู่น อ่ะเดี๋ยวมาเจอกันเด้อค่ะสาวเรนูไปพรวนดินเราเดี๋ยวจะให้ดูว่าสาวเรนูจะทำอะไรต่อ จะปลูกอะไรก่อนช่วงนี้หนาว เพราะว่าจะติดลบอีกสี่สามสี่วันค่ะ ติดลบอีกสามสี่วันแล้วก็ที่อากาศบวกไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวค่อยดู ไม่มีใครนี่ได้ ไม่มีใครรู้ได้ว่า <laughs> แต่ก็อยากให้อากาศดีเร็วๆจะได้ ทำนู่นทำนี่ได้ค่ะเนาะ ไม่รู้จะทำอะไร สาวนุก็พอพักไว้เยอะเหลือเกินน่ะโอ้ตาย ไม่รู้อะค่ะนะเอาค่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูกันเด้อค่ะว่าสาวนุจีทำอะไรมั่งค่ะ จ้ะ เอาค่ะสาวนุก็ จีมาทำแปลงผักด้วยค่ะ วันนี้อากาศก็ร้อนไม่ร้อนค่ะแต่ว่าแดดเหมือนจะร้อนแต่ไม่ร้อน ห้าหกองศาค่ะแต่ว่ามีมีลมก็เหมือนแบบ แต่ก็หนาวอะค่ะ สาวนุก็เลยใส่ <laughs> ใส่เสียแบบนี้ค่ะเอา มาดูแปลงผักสาวนูเด้อค่ะเนี่ย สาวนูที่ต้องให้ ที่ทำดิน ผสมดินแล้วก็จีที่เอาดินเก่านะคะไปไปไหว้ ไปไหว้ของไอ้กำแพงอะค่ะแล้วก็จีสาวนูก็จีมักเนาะอันนี้ก็มันเยอะเกินนะคะสาวนูก็ผสมก็ขี้มาแล้วก็ดินเก่าดินใหม่อะค่ะสาวนูจีเขี่ยให้เสมอกันพอสาวนูจีพ่อพักอะค่ะ นะค่ะเดี๋ยวมาดูกันจ้าค่ะ อันนี้ก็ดินเยอะเกินค่ะสาวนุก็ เคลียร์ให้เสมอกับ เอ่อนี่นะคะไอ้ กล่องอันนี้เขาอะเนาะ ที่ปลูกผักค่ะ เราไม่มีที่เราก็ต้องใส่แบบนี้ค่ะเนี่ยทำ ปลูกผักแบบ พอเพียงค่ะ แจกเข้ามั่งอะไรมั่งเนี่ยค่ะสาวนุชอบ นี่ค่ะ นี่ก็เยอะเกินแล้วก็เอาออก สาวนู มักเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ขี่ม้าค่ะ แล้วก็ อีกอีกสองสามอีกสามสี่วันนะคะ สาวนูก็ที่เพาะแล้วเพราะว่าอากาศเริ่ม ไม่ติดลบแล้ว แต่เราต้องรอ <laughs> เยอะเกินแล้วก็เอาออกให้ มากไป ไอ้สาวนูก็สวน นี่ก็ต้นองุ่น แล้วก็ โอ้ ช่วงนี้สวีเดน เย็นเด้อค่ะหนาว ลม อากาศ บ้านบ้านเองก็ร้อนร้อน สาวเรนูก็กลับมาจาก เมืองไทยก็รู้เลยว่าโอ้ ร้อนหนาว นี่ค่ะก็ นี่ก็ขี่ม้าแล้วเพื่อนบ้านใจดีใจดีให้สาวเรนูทุกปีค่ะ เดี๋ยวไปเทก่อนเด้อค่ะ เทมักด้วยค่ะไม่ใช่สาวนุก็ ที่เทมัก ดินไม่เคยทิ้งเด้อค่ะสาวนุก็มัก พวนไป อะไร รถเข็นสาวเรนูรถขาย รถขายผลไม้ อันนี้ค่ะ ของ บ้านสาวเรณูที่แคบค่ะ <laughs> ไม่มีพื้นที่ <laughs> ของลูกชายก็เยอะ เอาค่ะนี่ แล้วก็ด้วยค่ะ <sighs> หมักดิ เนี่ยค่ะวันหยุดสาวเรณู พอพักปลูกผักตามภาษา ไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ใคร <laughs> เอา <laughs> เอาค่ะ อันนู้นก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ใคร วันหยุดก็มาหา ตามที่ปลูกผักอะค่ะสาวเรณูก็ได้ ไม่อยากซื้อเขาเนาะนาร้อน เราทำได้แล้วก็ทำเอง เราภูมิใจด้วยที่เรา เราปลูกแล้วก็ทำเองแล้วก็กินเองได้ให้เผื่อแผ่ให้คนอื่นด้วยค่ะไม่ใช่ไรหรอก แล้วนุกก็ให้คนอื่นด้วย อันนี้ขี้หมาเยอะเอามาใส่ตรงนี้ โอ้ ได้ทำก็ได้ออกกำลังกาย แล้วก็พรวนเดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาจอบพรวนอีกที ช่วงนี้ก็ทำได้แค่เนี่ยค่ะ อากาศเย็น โอ้ นี่สาวก็ต้องเตรียม นี่ก็เดี๋ยวเอา จอบ อันนี้ <laughs> อันนี้จอบก็มาจากบ้านเองเด้อค่ะจอบ พ่อสารนุให้มา จากเมืองไทยเด้อค่ะเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ ก็มาดูคร่าวๆเนาะสารนุก็ เตรียมดิน เตรียมดินแล้วก็ ได้ที่หวานได้ที่ทำผักสลัดเพิ่มค่ะ ไอ้ที่เพาะไว้แล้วก็ให้เขาอยู่ตรงนั้นดอนแล้วก็ สารนุก็ไปแต้ม มีกล่อง กล่องค่ะอันนี้สารนุก็จี หวานพวกที่แบบ ที่เขา นี่เลยค่ะ พวกเป็นลูก ว่าที่ เขาเรียกอะไร อืมรู้ค่ะเนี่ย ไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรนะคะไอ้ ไอ้ มันฝรั่งค่ะ ก็ยังมีเทศกาลกินมันฝรั่งสาวนุก็จี พรวนดินทำไรก็จะจีปลูกมันฝรั่งเปลี่ยนเปลี่ยนแถบปลูก ความจริงสาวนุไปปลูกตรงนู้นค่ะข้างนอกกำแพง ไอ้ที่กำแพงนู่นค่ะแล้วที่ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน ให้เข้ามา เปลี่ยนปลูก อะไรมันที่ ที่เดิมๆซ้ำๆเนาะอาจจะไม่งามเนาะไม่มีหัว เนี่ยค่ะ วันนี้สาวหนูก็ ชอบทำสวน เอาพรวนไปก่อนเด้อค่ะนี่ พรวนขี้อันนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อย แบกเขา ขี่ม้า เดี๋ยวมีเพื่อนบ้านเขาขี่ม้ามาให้ โอ้ นี่ เอาค่ะสาวหนูก็ทำดินให้แล้วค่ะเดี๋ยวสาวหนูก็ ตีเอา คอยดูสาวหนูที่พ่อไหลเด้อค่ะ วันนี้ก็ เดี๋ยวพักพักพักดินไว้ก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวไงก็ค่อยมาเจอกัน โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะวันนี้สาวหนูก็ทำได้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวต้องไปพักผ่อนเพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานเช้าต้องเอาแรงไว้ทำงานเช้าค่ะก็ทำทำได้เท่านี้แล้วก็ แล้วสาวหนูก็จะมาเขี่ย มาปลูกก็ดูว่าสาวหนูจะปลูกไหลเด้อค่ะแปลงพวก โอเคค่ะยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ ไปเด้อค่ะมาดูกันคลิปหน้าเด้อค่ะว่าคลิปเป็นยังไง